ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ของเครื่องซักผ้า ตัวมอเตอร์ของเครื่องซักผ้าเนี่ย มันจะมี2แบบนะครับ แบบที่ใช้ไฟ AC นะครับ ไฟบ้านนะครับ กับ ตัวที่ใช้ไฟ DC เป็นไฟเหมือน แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ไฟแบตนะครับ ก็ตัวที่ใช้ เป็นไฟ DC นะครับ คือมันจะแปลง ตัว AC เป็น DC ก่อนนะครับ แล้วค่อย นำมา ใช้งานกับมอเตอร์นะครับ มาขับมอเตอร์อีกทีหนึ่ง ก็จะใช้เป็นพวกโมดูลนะครับ ในการขับมอเตอร์ แต่ว่าตัวที่เป็น AC เนี่ย ตัวที่เป็น AC ก็จะใช้เป็นพวกไตแอก ในการ ขับการหมุนของมอเตอร์นะครับ หรือว่า ถ้าเป็นพวก2ถังนะครับ ก็จะเป็นพวก AC เลย ก็จะไม่มีเป็น DC นะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะเป็น AC ซะส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นไฟบ้านเลย พวกนั้นก็จะใช้เป็นพวกลานในการตั้ง เวลาในการหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ หรือว่าหมุน ปั่นแห้งนะครับ หมุนทางเดียวนะครับ ก็จะใช้แค่ตัวเดียว ทีนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะ เจาะลึกไปที่ตัว AC มอเตอร์ AC นะครับ เพราะว่าตัว AC จะ มีใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ลักษณะของตัวมอเตอร์ AC นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น3สายนะครับ จะมีมา3สายนะครับ ทีนี้ ตัว AC เนี่ยมันต้องมีตัวคาปานะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เป็นแบบกลมแบบเหลี่ยมแบบ มีหลายทรงอ่ะ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการติดตั้งนะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าถ้าตัว มอเตอร์เนี่ยมาอย่างเงี้ย เราจะรู้ได้ไงว่าสายไฟไหนเป็นสายไหนนะครับ เส้นไหนเป็นสายไฟ เส้นไหนเป็นสาย ของ คาปา นะครับ ก็ตัวมอเตอร์3สายใช่ไหม มันจะมีสายเส้นหนึ่งที่เป็นสายไฟ คือจะต่อเข้ากับ ขั้วไฟไว้โดยตรงเลย อาจจะเป็นต่อร่วมเป็นขั้วคอมมอนนะครับ เส้นหนึ่งต่อทิ้งไปเลย และอีกเส้นหนึ่งมันจะต่อเข้าที่ อีก2เส้น สมมตินะ อีก2เส้นนะครับ ต่อเข้าที่คาปา แบบนี้เลยนะครับ ก็ลักษณะการทำงานของเขานะครับ โอเค ลักษณะการทำงานของเขานะครับ สายเส้นหนึ่งจะต่อเข้ากับตัว อะไรนะ ตัวไฟเลยนะครับ และอีกเส้นหนึ่งจะต่อเข้ากับตัวคาปานะครับ ทีนี้ ถ้าการจ่ายไฟเข้านะครับ เมื่อเราจ่ายไฟเข้านะครับ ขั้วใดขั้วหนึ่งของฝั่งสองเส้นที่เป็นคาปาเนี่ย มันจะหมุนเป็นซ้ายกับขวานะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงมาประเด็นแรกที่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าสายเส้นไหนเป็นคาปา สายเส้นไหนเป็น เส้นหลัก เส้นร่วมนะครับ เส้นที่ต่อตรงเข้าไฟ อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ หลักการนะครับ ถ้าเป็น ก็เป็นการวัดโอห์มเนาะ ถ้าขั้วที่ว่ามันต่อกับคาปา วัดอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ จะ เป็นการวัดโอห์มนะครับ ถ้าขั้วที่ต่อกับคาปานะครับ ถ้าผมจะจำอย่างนี้นะครับ คือ ถ้าวัดสองเส้นไหน แล้วมันขึ้นเยอะนะครับ สองเส้นนั้นจะเป็น ตัวที่ต่อกับคาปานะครับ สองเส้นนั้นจะเป็นตัวที่ต่อกับคาปา แล้วถ้าวัดเส้นไหน มันขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งของ ตัวเยอะนะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ ก็จะเป็น ตัวที่ต่อกับขั้วไฟร่วมนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะ อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ 50นะครับ แดงเทา ประมาณ 50 โอห์มนะครับ 49นะครับจุด50นะครับ โอเค แล้วก็ผมลองวัดสีเทา กับสีดำดูนะครับ นี่นะครับได้ สีเทาสีดำได้27 26 27นะครับ ก็ลองสีแดงกับสีดำโอ้ ดูเนาะ29นะครับ ก็แสดงว่าสีแดงกับสีดำโอ้สีแดงกับสีเทาเนี่ย มันได้โอห์มเยอะกว่านะครับ ที่ ตอนนี้เพี้ยนไปละ50กว่า สายมิเตอร์ไม่ค่อยดี ประมาณ50นะครับ50บ้าง48บ้างเนี่ย สีแดงกับสีเทา50โอห์ม อยู่ที่ประมาณ50โอห์มก็แสดงว่า2เส้นเนี้ย มันต่อกับ ตัว C คาปานะครับแล้วก็สีดำเนี่ย ต่อกับ ไฟร่วม นะครับ ถ้าเราไม่รู้สายนะครับหลักการของผมก็จะ ประมาณนี้นะครับ การวัดของผมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับหยิบมอเตอร์มาสั่งมอเตอร์มานะครับสีสายไม่บอกว่าเส้นไหนเป็นอะไรนะครับการวัดนะครับ การ ไล่สายไฟนะครับ ก็ถ้าวัดคู่ที่มันขึ้นเยอะ สุด คู่ที่มันขึ้นเยอะสุดแสดงว่าคู่นั้น เป็น สายที่เข้าคาปานะครับ เข้ายังไงนะครับเข้าสองเส้นเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคตัวนี้มันมีช็อกเก็ตอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะเสียบเลย เสียบได้ไหมเนี่ย ช็อกเก็ตเล็กไปนะครับ โอเคเสียบได้แบบ เอียงๆ ได้แค่นี้ละ โอเค ทีนี้เวลาเราต่อใช้งานอ่ะ สายสีดำอ่ะ มันจะต่อเข้าสายร่วมเลยสาย คอมมอนหรือว่าสายไฟตรงนะครับเดี๋ยวผมจะต่อปลั๊กไฟเนาะ ส่วน2เส้นที่เหลือที่ต่อเข้าคาปานะครับ มันจะเลือกต่อ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับทีละข้างนะครับไม่ได้ต่อพร้อมกันนะครับ ก็ถ้าเป็นวงจรถ้าเป็นตัววงจรก็ใช้ตัวไดในการตัดต่อไฟนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวสองถังอ่ะมันก็จะใช้ลาน ตั้งเวลาในการตัดต่อไฟนะครับในการสลับสวิตช์ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนาะ จะเหวี่ยงหรือเปล่า ก็ กระชากเลยนะ เดี๋ยวนะ มันหมุนแรงมากเลย เดี๋ยวผมจะลองลดตัวคาปามาสักครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวที่ใช้อยู่มันเป็น13ไมโคร เดี๋ยวผมจะลองใช้แค่7นะครับ Red Blue หาอะไรมายันหน่อย เดี๋ยวนะ ทำไม่ได้เดี๋ยวต้อง ไปหา ขามาใส่นะครับ ก็ยังแรงนะ โอเคเดี๋ยวผมจับไว้ก็ได้นะครับ จะมองทันไหมเนี่ย นี่นะ ก็ ผมจะลอง สายมันมีสองเส้นเนาะ สาย เทากับสายแดงที่ว่าต่อเข้าตัวขาปลานะครับสายดำต่อเข้าตรง โอเค แต่ผมลองสายแดงเนาะ นี่นะครับมันจะหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ อ๋อมันมองเห็นไหม เราดูตอนหยุดนะครับ นี่เนาะ โอเคแล้วก็ผมจะลองสี เทา โอ้ยติด <laughs> นี่นะครับ มันก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ การทำงานของเขานะครับ โอเคผมจะลองแค่นี้เนาะ มันไม่มีตัวยึดนะครับ นี่นะครับมันจะหมุนทวนเข็มนะครับ ก็สาย สองเส้นนี้ก็คือไว้สลับการทำงานซ้ายขวานั่นเองนะครับ การวัดหาสายไฟนะครับก็ ทวนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ โอห์มของสายที่จะต่อเข้ากับตัว คาปานะครับถ้าวัด คู่กันโอห์มมันจะเยอะกว่ากับตัวที่วัดคู่กับสาย สายคร่อมนะครับสายร่วมหรือว่าสายคอมมอนนะครับ โอเค ก็มอเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดู มาพูดถึงอาการเสียของเขานะครับ อาการเสียของตัวมอเตอร์นะครับ มันจะมีหลายกรณีเนาะ ถ้าตัวมอเตอร์เสียเองเนี่ยอาจจะเป็นพวกบูทหลวมนะครับ แต่ถ้าตัวดีๆหน่อยมันเป็นลูกปืนอ่ะมันไม่หลวมง่ายนะครับพวกนี้จะทนมากถ้าเป็นตัวที่เป็นบูท เหมือนพัดลมอ่ะบูทอ่ะตัวนี้มีสิทธิ์เสียได้แล้วก็เวลาหมุนมันเสียงดังมันไม่เงียบนะครับ จะมีเสียงคาแล้วก็อีกกรณีหนึ่งลวดช็อตนะครับหรือว่าลวดขาดนะครับ แล้วก็ลวดที่มันรั่วลงโครงนะครับ การวัดรั่วลงโครงก็เป็นการวัดที่ขดลวด สายไฟข้างหนึ่งแล้วก็วัดที่โครงข้างหนึ่งนะครับ ถ้ามีโอห์มขึ้นก็แสดงว่ามันรั่วลงโครง การเสียก็จะทำให้ตัวมอเตอร์หมุนเบาหรือว่าไม่หมุนเลยนะครับ จะมีเสียงครางอยู่แต่ว่าไม่หมุนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเกิดแค่จากความชื้นนะครับ ก็ถอดมอเตอร์ไป ตากแดดนะครับ สักวันหนึ่ง แล้วค่อยมาลองดูนะครับว่าได้ไหม ก็ตัว แล้วก็ตัวที่แบบเงียบเงียบไปเลย เงียบสนิทไปเลยก็จะเป็นลองวัดขดลวดตามที่ผมบอกในข้างต้นข้างแรกนะครับ ก็มันจะขาดไปเลยนะครับ ตัว ลวดอะครับ ถ้ามันเงียบสนิทไปเลย โอเค แล้วก็มาตัวที่ทำให้ตัวมอเตอร์ไม่หมุนก็จะมีเป็นตัวคาปา พวกนี้นะครับ คาปาแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ดูอย่างตัวนี้ก็เป็น แท่งแบบนี้นะ อย่างตัวนี้ก็เป็นเหลี่ยมๆ บางตัวมันก็จะเป็นมนๆสีดำสีขาวสีเงิน ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไมโครเหมือนกัน โวลต์ ใกล้ๆกันใกล้เคียงกันเงี้ยมันก็ใช้แทนกันได้นะครับ แต่ว่ามันจะติดตั้งยากหน่อยต้องหาวิธีการไป ก็ถ้าตัว คาปาพวกเนี้ยเสีย หรือว่าเสื่อมนะครับ จะทำให้มอเตอร์ไม่มีแรงหมุนนะครับ มันสามารถหมุนได้นะครับ แต่ว่ามันจะ ไม่มีแรงนะครับ ถ้ามันหมุนเราจับไว้อะ มันจะหมุนไม่ได้นะครับ หรือไม่ถ้ามันเสียเยอะๆเลยนะครับ มันก็จะมีแค่เสียงครางของมอเตอร์นะครับ หรือว่าอาจจะหมุน มันคงหมุนไม่ได้อะถ้ามันมีผ้าอยู่ มี ถังอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าถอดตัวสายพานออกมันอาจจะหมุนเบาๆนะครับ หรือไม่ก็ถ้ามันอยู่ในถัง แล้วเราลองมันได้ยินเสียงอื้อๆก็ถ้าเราลองหมุนถังแล้วมันหมุนได้ก็แสดงว่าตัวนี้แหละเสีย ตัวคาปาเสียนะครับ ก็สำหรับการเลือกซื้อนะครับ สำหรับการเลือกซื้อนะครับ ก็จะต้องดู ขนาดอะ ดูกำลังวัตต์ของมันนะครับ ก็อาจจะต้องดูที่ตัวเครื่องบางตัวก็มีติดไว้ บางตัวก็ไม่ติดไว้นะครับ บางตัวก็ติดไว้ไอตัว ข้อมูลของมันนะครับ ก็จะดูรูปทรงเป็นหลักนะครับ ขนาดแล้วก็รูปทรงนะครับ ความกว้างความยาวของรูน็อตอะไรเงี้ยก็ เป็นหลักนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง ที่เป็นตัว2ถังนะครับ ต้องดู ไมโครด้วยนะครับ ถ้าไมโครไม่ตรง กับตัว capa ตัวเดิมของเรานะครับ เราต้องซื้อ capa ใหม่มาด้วยนะครับ หรือไม่นะครับ ผมแนะนำเลย เพราะว่าถ้าเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ก็เปลี่ยน capa ไปด้วยเลยนะครับ ก็เวลาซื้อก็ถามร้านว่า ตัวมันใช้กี่ไมโคร ใช้ตัว capa กี่ไมโคร ที่เราก็ซื้อตัว capa มาพร้อมด้วยเลยนะครับ ก็อย่าลืมก็ ตัวมันมี2ถังเนาะ ตัวซักแล้วก็ตัวปั่นนะครับ ก็ตัวไมโคร อาจจะใช้2 capa 2ตัวเลยก็ได้ ตัวที่ยังไม่เสียก็ใช้ capa ตัวเดิมนะครับ ตัวที่เสียแล้วก็ใช้เป็น capa ตัวใหม่ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น ทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะครับ ก็คือใช้ capa ตัวเดียว ที่ซื้อมาใหม่ก็ตัวเก่าก็ถอดออก แต่ว่าตัวไมโคร ของมอเตอร์อีกข้างหนึ่งที่ยังไม่เสียก็ให้ เท่ากันนะครับ หรือว่ามากกว่า 1-2 ไมโคร น้อยกว่า 1-2 ไมโครก็พอได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการ พูดถึงตัวมอเตอร์เครื่องซักผ้าในตัวมอเตอร์ที่เป็น ระบบ AC นะครับ อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูตัว โอเค สำหรับตัวบอร์ดอัตโนมัตินะครับ มันจะใช้ตัวไดแอกขับนะครับ มันจะใช้ไดแอก2ตัวนี้นะครับ สังเกตว่า ถ้าในตัวบอร์ดนะครับ มันจะมีซิงค์ ระบายความร้อนนะครับ ก็จะมี2ตัว เป็นซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปเจาะลึกในเรื่องของ การขับ มอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เป็น ตัวบอร์ด การวิเคราะห์บอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆผมมีลงไว้แล้ว แต่เป็นของ น่าจะเป็นของ Samsung นะครับ ก็จะมี เดี๋ยวจะมีทำเป็น เรื่อยๆนะครับ อาจจะเจาะลึกตัวนี้เป็นของ LG นะครับ เดี๋ยวผมจะมี วิเคราะห์เจาะลึกของ ตัว LG อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ระบบไฟเจ้าบอร์ดตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็นในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ